ข้างๆผมครับม้าเหล็กแดงเขาทรายสวัสดีครับ ไม่ใช่สิต้องบอกว่านพเดชชห้าพยัคฆ์นะครับเพราะว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่สมัยแล้วนะครับแล้วก็จะประเดิมไฟแรกศึกจ้าวมวยไทยเราเมื่อก่อนเนี่ยคือซ้อมต่างจังหวัด
ครับผม
ซ้อมที่ค่าย
เอ่อศิษย์ก้องสยามครับ
ศิษย์ก้องสยาม
บุรีรัมย์ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ศิษย์ก้องสยามนะครับถ้าแดงเขาทรายบอกมาอยู่นี่ดีกว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่ทำไมอยากเป็นมวยดังซ้อมกรุงเทพ
ก็ไฟล์นี้ก็ไม่ค่อยยากอะไรครับร้อยยี่สิบครับ ก็ง่ายอยู่ครับ
ปกติต่อยอยู่เท่าไหร่ครับพิกัด
ร้อยสิบหกครับ
อ๋อนี่ก็ขึ้นมาปล่อยๆขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ นะครับผมอืม ความมุ่งมั่นตั้งใจเป้าหมายในการที่มาเก็บตัวที่กรุงเทพที่ชห้าพยัคฆ์ไฟนี่เนี่ย เรามองเป้าหมายมองความฝันว่าอย่างไรบ้าง
ก็ ก็กะว่าไฟล์นี้จะเอาชนะเก็บชนะไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ ว่าจะได้แชมป์มวยมาตรเวทีมวยมาตรฐานครับ
ความฝันเที่ยวนี้มาเมืองกรุงอยากได้แชมป์เวทีมาตรฐานแล้วอยู่ที่อีสานเนี่ยเป็นแชมป์อะไรบ้างครับ
แชมป์ภาคอีสานครับ
กี่กิโล
เยอะอยู่ครับสามสิบ บ้างยี่สิบห้าบ้างสี่สิบบ้าง
ก็เป็นแชมป์ภาคอีสานก็เยอะอยู่เที่ยวนี้มาเจอคู่ชกของเรา ล้อเหล็ก ยุ้ยการช่าง เขาเป็นมวยอะไรยังไงรู้ไหม
มวยเข่าเหมือนกันเลยครับเขาน่าจะมวยฝีมือครับ
อือฮึ
ฝีมือเข่าแข้งซ้ายหนัก
เขามวยซ้ายเรามวยขวา
ครับ
นะครับเขาจะเร็วกว่าเราอยู่กิ๊กนึงไหม ซ้ายกับขวาเนี่ย
เร็วครับ
เร็วกว่าเราอยู่กิ๊กนึงใช่ไหมซ้ายกับขวาแก้ยังไงครับตรงนี้
ก็รอบังเน้นบังแล้วก็โต้เน้นๆเอาครับ
เห็นว่าเคยเจอกันแล้วด้วย
ครับ
วันนั้นแพ้ชนะอะไรมายังไง
แพ้ครับแพ้เขาแข้งซ้ายแพ้แข้งซ้ายเขาครับ
วันนั้นแพ้แข้งซ้ายเขานะครับแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยวิธีการเก็บแข้งซ้ายหรือว่าดึงหลบหรือว่าอะไรยังไงครับที่จะพิชิตแข้งซ้ายเขา
ก็ รอแบบเขาจังหวะเขาเตะมาก็รอบังรอดึงหลบโต้ครับเน้นๆ
มีบังมีดึงหลบมีลอโต้แข้งซ้ายนะครับเที่ยวนี้ที่แก้มาแล้วเรานอกจากแก้แข้งซ้ายและอาวุธที่ประเคนให้เขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
มีเข่าครับรอจับในล็อกตีเข่าครับ
จับในตีเข่า
ครับ
อาวุธเสริม
ก็มีศอกครับ
มีศอกด้วยนะครับจับในประชิดกำลังลมลันพันตูมีสับโป๊ะ
ครับ
ชกที่ราชดำเนิน
ครับ
เคยแพ้มาวันนั้นแพ้หมดแรงนะแล้วก็แพ้แข้งซ้ายด้วย
หมดแรง ใช่ครับ
เที่ยวนี้เรี่ยวแรงกับเที่ยวนั้นดีกว่าเก่าเยอะไหม
ดีดีเยอะเลยครับ
อ่าฮะ
ซ้อมไฟนั้นก็ซ้อมนิดเดียวแต่ไฟนี้ซ้อมนานมากซ้อมเยอะด้วยครับ
อ๋อไฟนั้นซ้อมนิดเดียวไฟนี้ซ้อมนานกว่า ความมั่นอกมั่นใจนะครับก็มากกว่า
ใช่ครับ
มวยทรงนี้เราแพ้ทางกันไหม
ไม่ครับ มวยตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ
อ๋อมวยทรงนี้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ
แต่วันนั้นหมดแรงครับ
ตอน แต่วันนั้นหมดแรงเพราะซ้อมมาน้อยแต่ไม่เคยกลัวมวยทรงนี้อยู่แล้วนะครับพิกัดปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
ปล่อยๆร้อยยี่สิบก็คือพิกัดนี่แหละ ชกกลางวันก็ไม่ต้องทำเยอะเกินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
สองโลครับ
เกินอยู่สองโลทำสบายนะ
สบายครับไปนี้
อ่าฮะ อัดฉีดเต็มที่เต็มถัง
ใช่
ดูแลฟิตซ้อมดี
ดีครับ
นะครับผมความมั่นอกมั่นใจเอาฝากคู่ชกก่อน
ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ฝากถึงผู้ชกครับ เต็มที่ครับผม
เปลี่ยนชื่อใหม่เดี๋ยวดูว่าจะประเดิมชื่อใหม่สวยหรือเปล่าจะล้างตาคู่ชกเดิมได้หรือไม่นะครับเพราะว่าเที่ยวนี้ร่างกายดีกว่าเดิมการฟิตซ้อมดีกว่าเดิมนะครับอ่ะนี่คือนพเดชหรือว่าม้าเหล็กครับ